สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับสำหรับรีวิวจาก FIXINK นะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำนะครับ เครื่องพิมพ์ DFT หรือ DTF นะครับ หลายๆแบรนด์หลายๆค่ายก็อาจจะเรียกไม่เหมือนกันนะครับ ขึ้นอยู่กับ การตั้งชื่อของแบรนด์นั้นๆนะครับ แต่ว่าหลักการทำงานของแต่ละยี่ห้อนะครับ ก็จะคล้ายๆกันหรือเหมือนกันนะครับ คราวนี้ก็อยู่ที่เทคนิคในการใช้งานนะครับ ปกติแล้วเครื่องต้นแบบของระบบนี้นะครับ ก็จะเป็นเครื่องอย่างในรูปนะครับ ก็คือเป็นเครื่องหน้ากว้างนะครับ กับ เครื่องพ่นกาวพร้อมอบอัตโนมัตินะครับ คราวนี้ เครื่องตัวต้นแบบนะครับ หรือเครื่องใหญ่ก็จะมีราคาค่อนข้างสูงนะครับ ก็คือ สองแสน ถึง สามแสน กว่านะครับ แล้วแต่ค่ายแล้วแต่แบรนด์นะครับ แตกต่างกันไปตามเครื่องแต่ละโรงงานนะครับ คุณภาพการพิมพ์ เทคนิคการพิมพ์สี กาวนะครับ ก็จะแตกต่างกันไปนะครับ เครื่องระบบนี้ก็คือเป็นระบบการพิมพ์ลงบนฟิล์มนะครับ ฟิล์มก็คือจะมาแทนกระดาษนะครับ แต่ว่าข้อดีของฟิล์มก็คือจะไม่ซึมลงเนื้อฟิล์มนะครับ และเราก็นำเอาสีที่พิมพ์ออกมานะครับ โรยกาวแล้วก็ไปรีด ลงบนผ้าชนิดต่างๆนะครับ หรือแม้แต่หนังนะครับ ในกรณีที่เราจะแปลงเครื่องต่างๆนะครับ อันดับแรกเลยเราก็ต้องนะครับ ตรวจดูนะครับว่าเครื่องที่เขาผลิตมาเพื่อหมึกชนิดนี้นะครับ โดยผมตั้งชื่อว่า DFT Ink นะครับ เราก็ต้องตรวจดูหัวพิมพ์นะครับ ว่าเป็นแบบไหนนะครับ สามารถมาใช้กับเครื่องขนาดเล็กหรือขนาดใหญ่ได้นะครับ หัวพิมพ์ตัวนี้ก็จะอยู่ที่ราคาประมาณสักหมื่นกว่าๆถึง สองหมื่น กว่านะครับ แล้วแต่คุณภาพนะครับ ของใหม่ของเก่าก็ ราคาแตกต่างกันไปนะครับ แต่ว่าก็เป็นหัวที่ทนในระดับหนึ่งนะครับ ตรวจดูโครงสร้างนะครับของเครื่องนะครับว่าเป็นแบบไหนนะครับ ตรวจดูระบบขับเคลื่อนตัวฟิล์มนะครับว่า ใช้แบบไหนนะครับ เพื่อจะได้มาดัดแปลงเครื่องขนาดเล็กนะครับ ก็ในรีวิวนี้ผมจะมาแนะนำเครื่อง ขนาดเล็กก็คือ DFT เอ สาม นะครับ ซึ่งตอนนี้กำลังเป็นที่นิยมและหลายค่ายนะครับ ความจริงแล้ววันนี้ผมมีส่งเครื่องที่ นครราชสีมานะครับ พร้อมสอนการใช้งานนะครับ เนื่องจากลูกค้าแจ้งว่าใช้งานไม่เป็นเลย เลยไม่สามารถส่งขนส่งไปได้นะครับ เลยก็ต้อง ไปสอนนะครับ การใช้งานถึงบ้านนะครับ ครับตรวจดูระบบต่างๆของเครื่องนะครับ การวางสายนะครับ น้ำหมึกสายแพรอะไรต่างๆนะครับ ของเครื่องนะครับ ตรวจดูวงจรต่างๆของเครื่องนะครับ คือถ้าเราจะทำเครื่องอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ สิ่งแรกเลยก็คือเราต้อง ดูเครื่องต้นแบบก่อนนะครับ ว่าระบบโดยรวมเป็นอย่างไรนะครับ เพื่อจะเอามาแปลงได้ให้ใช้งานได้ใกล้เคียงหรือเทียบเท่านะครับ ไม่ให้เกิดปัญหานะครับ อันนี้คือระบบบอร์ดนะครับ นี้แหล่งจ่ายไฟนะครับ ไปชุดต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชุด หัวพิมพ์ ชุดเมนบอร์ด ชุดฮีเตอร์นะครับ อันนี้ก็คือเป็นระบบนะครับ เวียนหมึกนะครับของสีขาวนะครับ เนื่องจากเครื่อง มีช่วงระหว่างแท้งและหัวนะครับ ไกลในระดับหนึ่งนะครับ ก็คือประมาณ สองถึงสาม เมตรนะครับ ก็จึง เวลาเราไม่ใช้งานเนี่ยคือหมึกอาจจะตกตะกอนได้นะครับ ก็จึงเครื่องใหญ่ก็คือจะมีระบบ นะครับ เวียนหมึกมานะครับ ให้เราใช้นะครับ ตัวนี้เป็นฟิลเตอร์หรือตัวกรองของน้ำหมึกนะครับ เพื่อป้องกันการอุดตันในกรณีที่เราไม่ค่อยได้ใช้นะครับ หมึกตกตะกอนในสายนะครับ ตัวปั๊มตัวเมื่อกี้นะครับ ตัวนี้ก็จะมีหน้าที่ดูดหมึกไปที่หัวพิมพ์ แล้วก็ดูดกลับมายังแท้งนะครับ โดยผ่านตัวกรองตัวนี้นะครับ ถ้าเราจะแปลงเครื่องให้ได้สมบูรณ์แบบนะครับ เราต้องรู้ว่าระบบกลไกต่างๆของเครื่องต้นแบบนะครับทำงานอย่างไรนะครับ นะครับ อันนี้เป็น โลนะครับที่เราทำขึ้นมาสำหรับดึง ตัว ปล่อยกระดาษนะครับ ก็เมื่อเรานะครับดูกลไกต่างๆของเครื่องแล้วนะครับ เราก็มา เทสและทดสอบนะครับ อันนี้เราแบบเลียวแล้วนะครับ ไม่ตัดทิ้งนะครับ ก็ในการทดสอบนะครับที่แรกกับเครื่องตัว แอล หนึ่งพันแปดร้อย ของเรานะครับ ก็จะพบ รอยลูกกลิ้งนะครับต่างๆบนชิ้นงานนะครับ อันนี้นะครับเราก็คือมาถึงก็แปลงเครื่องนะครับ เปลี่ยนสาย นะครับ เพื่อจะปริ้นลงบนฟิล์มนะครับ ก็ในช่วงแรกก็จะพบปัญหานะครับ เป็นรอยที่งานพิมพ์นะครับ เราก็แก้ปัญหานั้นไปนะครับ แล้วก็ทดลองปริ้น ก็จะเห็นว่ามีอาการเยิ้มซึมนะครับ หลายๆอย่างนะครับ มี ตัวชิ้นงานไปขูดกับตัวโครงเครื่องนะครับ นะครับ มีอันนี้ก็คือชิ้นงานไปขูดกับตัว โครงเครื่องนะครับทำให้มันเป็นรอยนะครับ ขูด นะครับ เนื่องจากตัวฟิล์มนะครับก็คือจะบางเบานะครับ แล้วก็ ให้ตัวได้สูงนะครับ และระยะหัวพิมพ์กับตัวฟิล์ม ก็จะต่ำมากนะครับ เราก็เลยปรับตัวหัวพิมพ์ให้สูงขึ้นไปหน่อยนะครับ เพื่อแก้ปัญหานี้นะครับ อันนี้เราลองปริ้นกับตัว หลอดนะครับ ที่ให้ความร้อนเพื่อช่วยให้งานมันแห้งเร็วขึ้นนะครับ ดูความแตกต่างระหว่างมี ฮีตเตอร์หรือหลอดความร้อนมาช่วยให้ตัวงานแห้งนะครับ ปกติแล้วหมึกชนิดนี้นะครับ เมื่อเราพิมพ์ปุ๊บ จะไม่แห้งนะครับ แม้ทิ้งไว้หนึ่งคืนก็ยังไม่แห้งนะครับ ต้องไปโดนความร้อนก่อน ดังนั้นเราจึงทดสอบโดยการใช้ฮีตเตอร์หรือหลอดความร้อนมาลองทำให้เขาแห้งนิดๆนะครับ ก็คือเพื่อช่วยในความคมขึ้นนะครับ เพื่อ และนำมาเปรียบเทียบกับการไม่ใช้ความร้อนเลยว่าผลออกมาเป็นอย่างไรนะครับ อันนี้ก็เป็นการทดสอบนะครับ เพราะว่าเรา สังเกตเห็นว่าตัวเครื่องหน้ากว้างนะครับ ก็คือด้านล่างก็จะเป็นฮีตเตอร์นะครับ เราก็เลยทดสอบว่า ตัวนี้มีผลอย่างไรกับงานพิมพ์นะครับ นะครับทดสอบความร้อนนะครับ อันดับต่อมาเราก็ได้ทดสอบหมึกพิมพ์นะครับ หลายๆยี่ห้อนะครับ เอามาเปรียบเทียบคุณภาพสีนะครับ เราพบว่าถ้าเราหยุดใช้งานเลยนะครับ โดยไม่เปิดเครื่องเลยนะครับ ประมาณ เจ็ดถึงสิบสอง วันนะครับ ทุกยี่ห้อก็จะเป็นอาการเดียวกันเหมือนในที่ในรูปนะครับ ก็คือหมึกจะเริ่ม ตกตะกอนนะครับ แต่สำหรับเครื่อง เอ สาม นะครับ ระหว่างสาย แท้งนะครับ ไปที่หัวพิมพ์อ่ะมีช่วงระยะสั้นๆนะครับ วิธีแก้ก็คือเราสามารถสั่งล้างหัวพิมพ์หนึ่งครั้งนะครับ เครื่องก็จะดึงตัวหมึกที่ตกตะกอนไป หมดนะครับในระบบนะครับ เพราะว่าช่วงระหว่างสายหัวพิมพ์กับแท้งนะครับ ไม่ไกลมากนะครับ ส่วนตัวแท้งก็ก่อนเราใช้งานก็เขย่าหน่อยหนึ่งนะครับ ก็จะแก้ปัญหาตกตะกอนไปได้ แต่ถ้าเราใช้สม่ำเสมอนะครับ ก็อาทิตย์หนึ่งเขย่าแท้งสักหน่อยหนึ่งก็จะแก้ปัญหานี้ได้นะครับ นี่นะครับก็คือ อันนี้คือเราได้ทำเทสนะครับหมึกหลายๆยี่ห้อนะครับ จนเหลือสอง โรงงานด้วยกันนะครับ ก็มาทำตัว final ว่าอันไหนดีสุดนะครับ ทิ้งดูการตกตะกอนนะครับ ว่าอันไหนตกตะกอนช้าสุดนะครับ และพิมพ์แล้วสีขาวเนียนที่สุดนะครับ เราก็เลือกหมึกชนิดนั้นหรือโรงงานนั้นมานะครับ และก็ตรวจสอบว่าโรงงานนั้นเป็นพ่อค้าคนกลางหรือเป็นผู้ผลิตเลยนะครับ เพื่อ มาตรฐานนะครับล็อตต่อๆไปของหมึกนะครับ จะได้เป็นเหมือนเดิมนะครับ ถ้าเป็นพ่อค้าคนกลางก็เมื่อเราสั่งมาใหม่อาจจะไม่ได้แบบเดิมนะครับ นะครับ จนเราก็ได้แก้ปัญหาต่างๆแล้วนะครับ เราพบว่าเครื่องนะครับ DFT หัวใจหลักๆเลยก็คือ หนึ่งก็คือต้องไม่มี คราบกาวด้านข้างนะครับ แล้วก็ คราบกาวที่ ทำให้งานพิมพ์ไม่คมนะครับ เราก็ได้แก้ไขนะครับ รอยต่างๆ รอยที่ขูดหัวพิมพ์นะครับ เพื่อให้ได้งานพิมพ์ที่ นะครับเนียนคมนะครับ อันนี้ลองพิมพ์แบบไม่มีสีขาวนะครับ ก็สามารถใช้ได้นะครับ ก็คือประหยัดต้นทุนไป ในการเสียสีขาวนะครับ ครับลองพิมพ์งานต่างๆนะครับ ว่า พิมพ์ออกมาแล้วเป็นแบบใดนะครับ ลองในโหมด เจ็ดร้อยยี่สิบ ดี พี ไอ หนึ่งพันสี่ร้อย ดี พี ไอ นะครับ ก็อยู่ที่ความเนียนของงานนะครับ ยิ่งความละเอียดต่ำนะครับ ก็จะยิ่ง พิมพ์ได้เร็วนะครับ อันนี้เราลองที่ สองพันแปดร้อยแปดสิบ นะครับ ก็คือเป็นความละเอียดสูงนะครับ ก็จะช้าหน่อย แต่ว่างานที่ออกมาก็ จะมีความเนียนสูงนะครับ คมสูงนะครับ ระบบการพิมพ์ก็คือหมึกจะพิมพ์ไปที่ บนฟิล์มนะครับ เพื่อรองรับหมึกไว้นะครับ อันนี้เมื่อพิมพ์เสร็จนะครับ เราก็ใช้ไดร์เป่านะครับ เบื้องต้นเพื่อให้ความชื้นของหมึกหายไปบางส่วนนะครับทำให้ งานคมขึ้นนะครับ เราอาจจะซื้อไดร์ความร้อนนะครับ ราคา สามถึงสี่ร้อย บาทมาใช้ก็ได้นะครับ หรือใช้เตาที่เรามีก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าไดร์ก็จะสะดวกกว่านะครับ เป่านิดๆนะครับ อย่าให้แห้งสนิทนะครับ ถ้าแห้งสนิทแล้วจะไม่เกาะตัวกาวนะครับ เราแค่ไม่ให้ซึมไม่ให้ตัว หมึกนะครับ ซึมออกมาด้านข้างนะครับ จากนั้นก็หาซื้อนะครับ ร้าน ยี่สิบ บาทนะครับ มาใส่กาวแล้วก็ ทำอย่างในวิดีโอนะครับ หมึกกาวก็จะทั่วแล้วนะครับ และเราก็นะครับดีดนะครับ เอากาวออกไปนะครับ เทคนิคการใช้งานแบบละเอียดนะครับ เราจะสอนตอนที่ลูกค้าซื้อเครื่องแล้วนะครับ ซึ่งเราเทสมานานพอสมควรนะครับ เพื่อ แก้ปัญหาต่างๆนะครับ จากนั้นเราก็ทดสอบนะครับ ลงบนผ้าชนิดต่างๆนะครับ ว่า รีดแล้วเป็นอย่างไรนะครับ ติดคงทนไหมนะครับ พอดีผมยังไม่ได้ถ่ายตัว ที่นำไปซักกับเครื่องนะครับ เพราะว่าอย่างตอนแรกว่าจะทำหลังจากกลับมาจาก ทางใต้นะครับ แต่ว่ามีลูกค้าขอดูรีคลิปก็เลยมาทำให้ ดูก่อนนะครับ นะครับ อันนี้เราก็ ลูกค้ามาจ้างเราทำนะครับ ปกติลูกค้าจะจ้างเป็นงานเฟกนะครับ แต่ว่าเราก็แนะนำเป็นตัวนี้ว่า จะให้งานที่คมและ นุ่มกว่านะครับ บางกว่าเฟกนะครับ คราวนี้เรามาดูรายละเอียดกันแล้วก็คือวิธีการก็คือปริ้นออกมาปุ๊บนะครับ เราก็ นะครับเอาไดร์เป่าให้งาน ไม่ชื้นมากจนเกินไปนะครับ จากนั้นก็ไปโรยกาว เมื่อโรยกาวเสร็จแล้วก็ไปอบนะครับ ด้วย เครื่องรีดของเรานะครับ ลดให้ต่ำลงนะครับ หรือใช้ได ไดความร้อนนะครับ ไดเป่าลมร้อนก็ได้นะครับ หรือ ตู้อบนะครับ ไมโครเวฟก็ได้นะครับ อันนี้ตู้อบที่ผมไปดูมาในเมกะโฮมนะครับ หรือไทยวัสดุต่างๆ ก็ประมาณ สองพัน กว่าบาทนะครับ อันนี้เป็นตู้อบขนมปังก็ให้ความร้อนได้ดีนะครับ ขดลวดคล้ายๆกับตัว เครื่องหน้าฟางนะครับ นอกจากตัว เครื่องปริ้นแล้วนะครับ ตัวเครื่อง รีดหรือเครื่องพ่นกาวนะครับ เราก็ ตรวจดูหลักการทำงานเหมือนกันนะครับ ขั้นตอนการใช้งานก็ไม่ยุ่งยากนะครับ ก็เปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับ นำเข้าไฟล์ที่เราต้องการปริ้นนะครับ เข้ามานะครับ ลักษณะนี้นะครับ ตั้งนะครับ ขนาดของรูปขนาดของกระดาษนะครับ ตั้งเครื่องพิมพ์นะครับ ตั้งขนาดนะครับ ตรงนี้นะครับ เป็น ขนาด ขอโทษทีครับ เป็นนะครับ ความละเอียดในการพิมพ์นะครับ ต่างๆนะครับ ตั้งขนาดหยดหมึกนะครับ เป็นขนาดใหญ่นะครับ ตั้งนะครับ ความเข้มของสีนะครับ เราให้ตั้งตรง limit ink ตรงนี้นะครับ ก็คือตั้ง เป็น แปดสิบ สูงสุดได้ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อยู่ที่ความเข้มที่เราชอบนะครับ ว่าเราต้องการเข้มขนาดไหนนะครับ จากนั้นก็มาตั้งโหมดสีขาวนะครับ โดยติ๊กที่วิวเป็นสีขาวนะครับ เลือกโหมดตามที่เราต้องการนะครับ ถ้าอย่างนี้ก็คือขาวจะลงน้อยๆนะครับ งานก็จะนุ่มมากบางมากนะครับ แต่ว่าถ้าเสื้อสีเข้มมากเกินไปก็จะนะครับ ไม่ ไม่เด่นนะครับ ไม่เด่นเนื่องจากสีพื้นของเสื้อกบนะครับ อันนี้เป็นปรับโหมดของตัวสีขาวนะครับ ก็จะเป็นอันนี้ตรงสีดำๆก็คือจะไม่ลงขาวนะครับ ก็จะช่วยในเรื่องของความนุ่มของ งานพิมพ์เราได้อีกทางหนึ่งนะครับ ข้อดีก็คือ เป็น เขาเรียกอะไรอะสามารถปรับนะครับความนุ่มความแข็งกระด้างของตัวชิ้นงานเราได้นะครับ ซึ่งเฟกเราจะปรับไม่ได้นะครับ มีเลือกหลายโหมดนะครับ แล้วก็สามารถปรับแต่งได้ในระดับหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็คือถามถึงเรื่องความคงทนแล้วก็คล้ายๆงานเฟกนะครับ เพราะว่ากาวเป็นกาวความร้อนเหมือนกันเพียงแค่ ไม่ได้ถูกกาวตัวนี้ไม่ได้ถูกผสมมาใน ตัว พี ยู ที่ผลิตเป็นเฟกนะครับ แต่ว่าเอามาใส่ที่หลังหลังจากเราปริ้นแล้วแค่นั้นเองนะครับ แต่ว่าแต่ละโรงงานคุณภาพกาวและคุณภาพน้ำหมึกก็จะแตกต่างกันนะครับ อยู่ที่เราเทสและทดสอบออกมานะครับว่าโรงงานไหนจะมีคุณภาพสูงนะครับ ก็ผมมาอธิบายคร่าวๆนะครับ เดี๋ยวก็พบกันใหม่ในรีวิวหน้านะครับ สนใจติดต่อสอบถามได้ที่ ฟิก แอส ไอ FIX INK นะครับ ได้นะครับตลอดเวลานะครับ สวัสดีครับ